ชุดมัน คือฟินาเล่ทำชุดได้ดีมากค่ะ ชุดสวยมากจริง ก็สำหรับพี่ปลานะคะ เจอกันตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่ 30 เลย พี่ปลาทำชุดแต่งงานให้นะคะ กับพี่เกก็ทำชุดแต่งงานให้ ชุด สมัยนั้นคือเป็นแนว ก็ถือว่าเป็น คือถ้ามองย้อนกลับไปอ่ะมันไม่มีความเชยเลยอ่ะคือฟินาเล่พี่ปลาทำชุดได้สวยมาก แล้วก็ออกแบบผ้าทุกอย่างคือ มาดูทุกวันนี้ถ้าย้อนกลับไปดูตอนวันที่เราแต่งงานอ่ะไม่มีความเชยเลยอ่ะคือชุดมันดู ทันสมัยอะค่ะแล้วไม่เจอกันมานานมากได้กลับมาร่วมงานครั้งนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะพี่ปลาน่ารักเหมือนเดิม ดูแลทุกขั้นตอนของการถ่ายในวันนี้นะคะเป็นคนที่น่ารักมากค่ะดีใจที่ได้กลับมาเจออีกครั้งแล้วก็ร่วมงานกันอีกครั้งค่ะ ค่ะก็วันนี้มาถ่ายแบบชุดไทยนะคะหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายมานานมากจริงๆนะคะคือจำไม่ได้เลยว่ากี่ปีเพิ่งจะมาถ่ายวันนี้ในรอบแบบนานจริงๆค่ะก็สนุกดีนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้สัมผัสกับบรรยากาศในการถ่ายแบบ แบบนี้นะคะต้องมาแต่งหน้าทำผมใส่ชุดสวยๆแบบนี้นะคะเครื่องประดับเนี่ยคือแน่นมากแน่นจริงๆนะคะคือใส่ชุดกว่าจะใส่ได้แต่ละชุดเนี่ยคือไม่เข้าใจคนสมัยก่อนจริงนะว่าเขาทนกันได้ยังไงเพราะว่ากว่าจะแต่งองค์ทรงเครื่องประดับคือเยอะมากอะมันใช้เวลาจริงๆอะค่ะแล้วก็ไม่ใช่จะใส่แล้วจะสบายนะมันก็มีความอึดอัดของมันแต่ว่าสวยมากจริงๆค่ะคือ พอถ่ายรูปออกมาคือแบบ ชุดไทยนี่มันสวยจริงๆเนาะ ถึงเข้าใจแล้วว่าทำไมเวลาคนแต่งงานก็ใส่ชุดไทยคือ มันดูมีสง่าราศีอะมันดูแบบดูเป็นผู้ดีอะมัน ชุดมัน คือฟินาเล่ทำชุดได้ดีมากค่ะชุดสวยมากจริง
ยามนภามืดฟ้า ดารามน จะมืดมน เท่าไร ตรงนี้ ยังสดใส เพราะมีเธอ ชิดใกล้ สบตา ยามสายลม พลิ้ว ในคืนค่ำยังอุ่นใจ ทุกครา ทุกคืนคะนึงแต่เธอยามนิทรา ชื่นอุราสองเรามาผูกพัน เธอหนอเธอฉันมีแต่เธอในหัวใจ เธอหนอเธอไม่มีผู้ใดเทียมเท่าทัน มีแค่เธอผู้เดียวชะตาได้ไหมมัน คน สำคัญ ของฉัน เสมอ เพียงชาติใดถ้าเราไม่อาจได้คู่กัน ในชาตินั้นจะยอมเปลี่ยวใจถ้าไร เธอ เจอชาติใดขอใจติดตามไปพบเธอ เธอหนอเธอ ฉันเป็นของเธอ ผู้เดียว